สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่ช่องของแม่หมอ Toeyly กันอีกเช่นเดิมนะจ๊ะอ่ะหัวข้อของเราในวันนี้นะคะก็เป็นหัวข้อที่ว่าไพ่นะจ๊ะไพ่นะ ไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักของคุณครั้งนี้บ้างจ๊ะมาถ้าพร้อมแล้วนะคะเราไปฟังคำตอบจากไพ่กันเลยอ่ะแม่หมอขอ5ใบค่ะ ใครที่กำลังรับชมคลิปนี้ Random นี้อยู่นะคะขอให้ส่งพลังงานพลังจิตพลังใจมาให้แม่หมอและไพ่ด้วยเลยนะคะ และเราไปดูกันนะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรคุณเกี่ยวกับความรักครั้งนี้ค่ะ อ่ะใบแรกนะคะ3ดาบ7เหรียญ2เหรียญนะคะ ไพ่อยากจะบอกกับคุณว่าให้คุณเห็นคุณค่าในตัวเองก่อนนะอันดับแรกเลย อันดับแรกนะคะคุณจะต้องเห็นคุณค่าในตัวเอง อย่าเอาตัวเองเนี่ยนะคะไปยึดติดหรือว่าไปเกี่ยวพันกับใครเกี่ยวพันกับความรักอะไรแบบนี้มากจนเกินไปเพราะท้ายที่สุดแล้วอ่ะความรักที่สวยงามอ่ะมันก็จะกลายเป็นความรักที่สร้างความเจ็บปวดใจให้แก่เราได้นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นไพ่บอกว่าเริ่มจากการที่เราเนี่ยนะคะรักตัวเองก่อนเลยก่อนที่จะแบบไปมีความรักครั้งเนี้ย เพราะฉะนั้นแม่หมอมีความรู้สึกว่าความรักครั้งเนี้ยมันเป็นอะไรที่มันอาจจะเหนื่อยแล้วก็อาจจะมีอุปสรรคอะไรแบบนี้เยอะหน่อยอะไรเงี้ย นั่นแหละมันก็เลยบางแบบว่ามันก็เลยทำให้บางคนอาจจะแบบว่ารู้สึกเหนื่อยหรือรู้สึกเจ็บปวดอะไรอย่างเงี้ยในความสัมพันธ์ไม่ว่ามันจะเป็นปัญหาอะไรก็ตามแต่นะที่มันเกิดขึ้นกันในกรณีรักครั้งเนี้ยแต่ไพ่อยากจะบอกว่าให้คุณนะคะอย่างแรกเลยคุณจะต้องเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วก็รักตัวเองให้เป็นก่อนที่จะไปเกี่ยวพันก่อนที่จะไปมีความรักไปมอบความรักไปทุ่มเทให้กับคนอื่นได้อะไรอย่างเงี้ย การที่แบบมีใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาที่ทำให้เรารู้สึกชอบใจถูกชะตาหรือรักเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีโอเคมันเป็นสิ่งที่แบบสวยงามอยู่แล้วแหละแต่แบบว่าแต่เราต้องแบบรักให้เป็นนะนึกออกมั้ยเราต้องรักให้เป็นเราต้องแบบว่า แบ่งความรักคือรักตัวเองแล้วเราก็แบ่งความรักอะไรอย่างเงี้ยค่อยๆแบ่งความรักให้กับอีกคนนึงอีกฝ่ายนึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นการดีให้แก่เรามันจะเป็นการแบบว่าทำให้สมดุลน่ะสมดุลระหว่างเรากับความรักครั้งนี้ได้เพราะฉะนั้นนะคะไม่ว่าจะเกิดปัญหาหรือว่ามีประเด็นมีอะไรในความรักครั้งนี้ก็ตามขอให้คุณเนี่ยนะคะเริ่มต้นจากรักตัวเองและเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วคุณจะมีสติ จะแบบว่ามองความรักครั้งเนี้ย ไปในรูปแบบที่มันโอเคขึ้นกับตัวเราอะไรนั่นเองจ้านะอ่ะแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนทุกๆความสัมพันธ์นะจ๊ะนะไม่ว่า ความรักของคุณจะเป็นรูปแบบไหนจะกำลังมี เขาเรียกว่ามีประเด็นหรือว่ามีเรื่องอะไรเข้ามาก็ขอให้ทุกคนนะคะมีสติแล้วก็รักตัวเองก่อนนะอย่างที่บอกไปแล้วคุณจะสามารถจัดการคุณก็จะเหมือนกับมีสติกับมันมากขึ้นนะเขาเรียกว่ารักให้เป็นนั่นเอง สรุปง่ายๆคือการรักให้เป็นรักให้มีสตินั่นเองจ้าโอเควันนี้ก็เท่านี้นะคะประมาณนี้นะคะนี่ก็คือสิ่งที่ไพ่นะคะอยากจะบอกคุณเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นั่นเองจ้าอ่ะใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะก็เหมือนเดิมเลยทักเข้ามาตามช่องทางที่แม่หมอขึ้นไว้ให้นี้ได้เลยนะจ๊ะนะแล้วเดี๋ยวมาพูดมาคุยหลังไมค์ก็ได้ใครอยากถามอะไรเพิ่มเติมนะคะหรือว่าชมคลิปแล้วไม่มั่นใจว่าเป็นเรื่องราวของเราหรืออยากจะดูให้แน่ใจไปเลยว่าเรื่องราวจริงๆของเราเป็นยังไงนะคะก็ทักมาได้เลยนะตามช่องทางที่แม่หมอบอกที่แม่หมอขึ้นไว้ให้นี้ได้เลยค่ะนะวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้าจ้าอย่าลืมนะใครอยากให้แม่หมอทำหัวข้ออะไรก็แสดงความคิดเห็นคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะจ๊ะนะแล้วเดี๋ยวถ้าหัวข้อไหนน่าสนใจนะคะแม่หมอก็จะหยิบยกมาเล่นกันเนาะมาทายมาแบบ เปิดพลังงานกันโอเควันนี้ก็ค่ะต้องลาไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบายแล้วพบกันใหม่จ้า